ยัยบูมรีวิวจะพามาเปิดหมุดลับย่านศรีนครินทร์ในงาน Bangkok Design Week 2025 กับคอนเซปต์
5
Design Up Rising ออกแบบพร้อมบวกที่MunMun ศรีนครินทร์กลับมาอย่างยิ่งใหญ่กับเทศกาลงานออกแบบที่กรุงเทพกับไฮไลท์4หมุดที่จะชวนทุกคนมาบวกด้วยกันที่มีทั้งงาน
กัน
1 วันพันภาพครั้งที่ 3 Beyond the Sea ที่เป็นการชวนศิลปินและบุคคลทั่วไปที่หลงใหลในการถ่ายภาพมาชมความงามของภาพถ่ายทะเลจำนวน
ที่
1,000 ผลงานที่ได้ผ่านการถ่ายทอดออกมาอย่างไร้ขอบเขตหรือจะเป็นงาน
อัน เขต
Beyond the View ที่จะพาทุกคนไปสำรวจโลกเหนือจินตนาการผ่านงานศิลปะยังเป็นการเล่าเรื่องราวของโลกหลังความตายผ่านมุมมองใหม่ๆอีกด้วยทั้งความเชื่อวิถีชีวิต
และ ทั้ง
ความคิดความศรัทธาการลดการตีตราของตนเองและผู้อื่นอยู่ในโซนนี้หมดเลยส่วนโซน
เลย
See the Unseen เห็นกายสัมผัสใจจะเป็นนิทรรศการที่สร้างความเข้าใจภายในจิตใจผ่านวิธีการทางศิลปะเรื่องของความตีตราความอคติต่างๆ
ปะ
ที่เกิดขึ้นในใจผสานกับการเล่าเรื่องอย่างแฟนตาซีใครที่กำลังรู้สึก
ใคร
down ๆกับชีวิตบอกเลยว่าตรงนี้ตอบโจทย์และงานสุดท้ายงาน
และ
CROSSOVER หรือการก้าวข้ามผ่านการนำองค์ประกอบต่างๆ
ใน
มารวมกันให้เกิดเป็นชิ้นงานทำให้เราที่เป็นผู้ชมเนี่ยได้รับประสบการณ์ทางศิลปะที่แปลกใหม่มีทั้งหมด
ทำ จะมี
5 station ที่จัดเต็มทั้งแสง สีเสียงแต่ละ
ใน
station เขาจะมีวิธีการนำเสนอให้ผู้ชมอย่างเราเนี่ยเกิดการตั้งคำถามจนนำไปสู่ความเข้าใจกับการให้เราได้มีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์อีกด้วย
พร้อม
ถ้าใครอยากจะมาชมความ
ก็
art แบบนี้สามารถมาได้เลยที่MunMun ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ตั้งแต่วันที่
ตั้ง
8 ถึง 23 กุมภาพันธ์นี้แกจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆของศิลปะที่สวยงามขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
แล้ว